คุณแม่คำบง อันนี้คือนางรำของก้า ทางโซนหมู่ที่สี่นะครับ คุณแม่จันยาเข็มขาวทุกทุกท่านนั่นแหละ แต่เป็น นางรำกิติมศักดิ์นะครับ กิติมศักดิ์นี่ก็คือท่านที่ผมกล่าวรายนามไปแล้วนี่แหละนะครับ ทุกๆปีการละเล่นในประเพณีสงกรานต์นะครับ ก็จะขาดเสียไม่ได้ก็คือคณะท่านเหล่านี้แหละ แต่สำหรับ ไอศกรีมยังมีเยอะนะครับ มารับบริการได้เลยนะครับ โดยการได้รับการสนับสนุน จากกองทุนหมู่บ้านนะครับ บ้านกุดดกหมู่ที่สี่ผมสิเอาถังเดียวผมกะย่านมันบะคูอีพออีแม่นะครับ แต่ผมสิประชาสัมพันธ์แจ้งให้ได้รับทราบว่าฮอบ่ได้เด้ออีแม่ <laughs> ฮอบ่ได้ เป็นหยังก็ฮอบ่ได้ มันละลายครับ <laughs> เออนะครับฮอบ่ได้มันละลายวันนี้เอาให้เต็มอิ่มเลยลูกๆหลานๆทุกท่านทุกคนนะครับ ท่านนายกก็รับได้นะครับ ท่านนายกก็รับได้ ท่านปลัดก็รับได้ เออนะครับ ไม่ต้องกลัวอ้วนครับ ไม่มีความหวาน <laughs> โอ้ยอ้วนคาบเดียวนี่ก็อ้วนโลดเถอะนะครับก็ผมผู้บอกอยู่นี่แห้ง
ครับ
แห้งจอยตัวเนี่ยนะครับสำหรับสุภาพบุรุษนะครับ ที่จะรำวงโค้งสาวนางรำในจังหวะของก้านะครับในวันนี้แมนเบิร์ดนี่แหละไปให้
สาธ
จากอำเภอุกิติวัฒน์นี่แหละไปแมน
สาธ
โดยเฉพาะพ่อจำ
ุ สาธุครับ
โดยเฉพาะพ่อจำนะครับมือนี้รับรองว่าแอวหวาน
สาธุครับ
โอเคขอนำเรียนให้กับผู้สูงอายุนะครับหมู่ที่สี่พวกเราได้รับทราบ สำหรับสิ่งของที่คุณพ่อคุณแม่ สมควรที่จะได้รับ นะครับทางสมาชิกนะครับสภาองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านทั้งเอิญว่าอบตนั่นแหละนะครับท่านจะนำไปให้ท่านที่บ้านนะครับ นะครับหลังจากเสร็จงานแล้วท่านจะนำไปให้ทุกท่านถึงมือที่บ้านนะครับจะไม่ได้ให้ท่านรับณตอน้นี้
โอ แข็งแรงครับ แข็งแรง
เข้าใจนะครับคุณพ่อคุณแม่
แข็งแรงครับสาธุสาธุ
รับรองนะครับว่าทุกท่าน
อ้าว
ได้รับ
ขอบคุณครับ
ผู้สูงอายุ
ครับขอบคุณครับ
จะได้รับ สิ่งของทุกท่านทุกคนทุก
ขอบคุณครับ ครับ
ทุกทุกท่าน ทุกท่านทุกคนนะครับและจากมาแบบนี้นั้น ท่านกองหน้า นะครับเนื่องจากนะครับกลัวนะครับการทำ เอกสารนะครับที่เราต้องยื่น ก็คือ ทางท่านท่านอาจารย์นะครับท่านองค์การบริหารส่วนตำบลดินแดงนะครับ
สาธุ
ท่านอาจารย์ภาษาอังกฤษอนุบาลที่
ครับ สาธุ
มี
ขอบคุณครับ
เรื่องของเรื่องนี้ให้กับผู้สูงอายุพวกเราทุกท่านทุกคนนะครับที่นะครับ เอาผมผมที่มาของที่สุดของเรา เอาผมที่นั่งที่อยู่ในบ้าน เคยได้ตลอดเลย
แล้วก็ได้ก็ได้หน่อยนึง
เราจะดู รู้เรื่องของเราอยู่ในห้องที่ต่อจากของเรา เรานะครับปกครองของลูกบ้านด้วยความผาสุกนะครับ ขอบคุณท่านนายกนะครับท่านนายกอะไรไม่ต้องกลัวนะครับ จะมี
เอาผู้สูงอายุผู้สูงอายุ
น้ำหอมก็มีเยอะนะน้ำหอมนะครับที่กลุ่มที่พาไปไปเตรียมไว้มีเยอะนะครับไม่ต้องกลัวหมดนะครับสามารถมารับได้นะจุดนี้นะครับ อนามัยให้กับผู้สูงอายุทุกท่านทุกคนที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้
สุขภาพแข็งแรงครับ
ขอเรียนให้ทราบนะครับสิ่งของที่ทุกท่านจะได้รับ ทางอบต กลางนะครับท่านจะ นำไปให้ท่านที่บ้านเองนะครับเพราะเราถึงมือผู้สูงอายุทุกท่านทุกคนนะครับ ท่านนายกระบุมีจีวร สแกนแล้วค่อยมามาส่งถึงบ้านนะครับสำหรับหมู่ที่สี่นะครับ มา
อ่า
ของ อบตนะครับสามารถจีไปถึงน้ำแจกอีพีหนึ่งห้าครับแต่วันนี้อย่าเพิ่งแจกนะครับ
เป็นหยังเป็นหยังเป็นหยัง